ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jazzy สวัสดีค่ะจอยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเขียนไดอารี่ในรูปแบบที่จะสะท้อนตัวตนภายในของตัวเองนะคะ ในเรื่องของความคิด ความรู้สึก ความคาดหวัง ความเชื่อ แล้วก็ความต้องการลึกๆในใจที่แท้จริงของเราเองนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าใจตัวเองในเชิงลึกไปถึงปมในใจหรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆที่เป็นชีวิตของเราจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นเส้นทางแนวทางในการพัฒนาตัวเองด้วย ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าคือจอยเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเท่าไหร่ ก็คือใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ ก็คือแบบผ่านไป1วันก็ลืมละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อวานหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไป แล้วก็ลืมง่ายด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยเวลาเจอปัญหาซ้ำเดิมอ่ะมันก็จะแก้ไม่ได้ แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นเดิมๆซ้ำเรื่องเดิมๆเนี่ยบ่อยมาก แล้วเราก็ไม่รู้วิธีแก้ เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยทบทวนกับชีวิตตัวเองนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนคนนึงให้ของขวัญมาเป็นไดอารี่ เราก็เลยลองเขียนดูค่ะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยที่เขียนก็เป็นการจดบันทึกธรรมดาเลยว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ตอนไหน ยังไงอะไรแค่นั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะคะ จนจอยเนี่ยไปหาข้อมูลมาว่าคนอื่นเขาเขียนไดอารี่กันยังไง ไปหามาหลายที่มากเลยค่ะ เพื่อที่จะเขียนเพื่อให้มันได้อะไรกับตัวเอง ได้ประโยชน์อะไรสักหน่อยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจอยก็เปลี่ยนวิธีการเขียนมาหลายรอบมากนะคะ คือตอนนี้เขียนไดอารี่มาประมาณ 5-6 ปีละ แล้วก็มี pattern เป็นของตัวเองว่าจะต้องเขียนประมาณไหนยังไง เพื่อให้เราได้เห็นสะท้อนทบทวนชีวิตที่ผ่านมา เพื่อที่จะเห็นแนวทางในการพัฒนาชีวิตนะคะ อันนี้จอยก็เลยจะเอา pattern ของจอยเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟัง เผื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ของตัวเองบ้างนะคะ pattern ของจอยนะคะ เวลาจะเขียนไดอารี่เนี่ยก็จะมีรูปแบบคืออย่างแรกเลยคือจอยจะจดเป็นเหตุการณ์ก่อน แล้วก็อย่างที่2คือจอยจะจดว่าในเหตุการณ์นั้นอะจอยแสดงพฤติกรรมอะไรออกไป เป็น reaction ยังไงที่คนอื่นเห็นว่าเราอะแสดงออกมาแบบนั้น จะเป็นแบบท่าทางคำพูดหรือว่าจะเป็นหน้าตาอะไรยังไงก็ได้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกไปที่คนอื่นเห็น แล้วก็อย่างที่3คือจอยจะจดความคิดที่อยู่ในหัว แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ในใจ อันนี้จะเป็นที่ตัวเองละ ก็คือคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้รับรู้กับเรา แต่เราจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ หรือเรารู้สึกอะไรกับเหตุการณ์นั้นถูกไหมคะแล้วก็ลึกลงไปอีกชั้นนึงค่ะ ข้อที่4ก็คือจอยจะจดความคาดหวัง ว่าจอยมีความคาดหวังต่อเหตุการณ์นั้นยังไง อาจจะเป็นความคาดหวังของตัวเองก็ได้ ว่าเราอยากให้ตัวเองเป็นยังไง หรือเป็นความคาดหวังกับคนอื่นก็ได้ว่าในสถานการณ์นั้นเราอยากให้คนตรงหน้าเขาทำอะไรกับเราอันนี้มันจะเป็นอยู่ลึกๆในใจนะคะ เราจะต้องแบบขุดนิดนึง คือพอเราเริ่มเขียนไดอารี่ไปเรื่อยๆอะค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเห็นชัดขึ้นทีละนิดทีละนิด ตอนแรกๆจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้อที่5ค่ะ คือลึกลงไปอีก ก็คือจะเป็นความเชื่อละ ความเชื่อเนี่ย จอยจะบอกว่ายากนิดนึง ช่วงปี2ปีแรกที่จอยจดไดอารี่อ่ะจะยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าความเชื่อคืออะไรเพราะว่าความเชื่อของคนเรานะคะมันฝังลึกอยู่ข้างในแบบส่วนลึกมากๆอ่ะถ้าใครเคยเรียนเรื่องภูเขาน้ำแข็งนะคะก็จะรู้ว่ามันอยู่แทบจะใต้ๆของภูเขาน้ำแข็งแล้วคำว่าภูเขาน้ำแข็งเนี่ยก็คือด้านบนของภูเขาน้ำแข็งคือพฤติกรรมหรือสิ่งที่คนอื่นภายนอกเห็นเนาะส่วนใต้ภูเขาน้ำแข็งอ่ะมันคือเรื่องภายในใจอย่างเช่นที่จอยบอกตะกี้นี้เรื่องความคิดความรู้สึกอ่ะบางทีถ้าเราไม่ได้แสดงออกมามันก็ไม่มีใครรับรู้ใช่ไหมคะหรือความคาดหวังเนี้ยก็ไม่มีใครความรู้ใครจะมานั่งพูดว่าเธอฉันน่ะมีความคาดหวังอยากให้เธอทำอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือลึกลงไปอีกก็คือความเชื่อนะคะความเชื่อเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องแค่ศาสนาอย่างเดียวนะคะมันจะมีความเชื่ออื่นๆอีกที่เราอ่ะยึดมั่นถือมั่นว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนสมการในหัวเราอะค่ะว่าเราอะคิดว่าต้องเป็นแบบนี้สิอะไรอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่ถูกตามสมการของเรานะมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่มันควรจะเป็นในมาตรฐานของเราคนเดียวด้วยนะคะ <laughs> คือคนอื่นเนี่ยก็อาจจะเชื่อหรืออาจจะไม่ได้เชื่อในแบบที่เราเชื่อนะคะ เรื่องความเชื่อเนี่ยค่อนข้างลึกมากมันจะอยู่กับ คนที่เกิดมาตามการเลี้ยงดูตามสภาพแวดล้อมที่เขาได้เจอมานะคะความเชื่อของเขาเนี่ยจะฝังลึกลากลงในใจที่บางคนอ่ะยังไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองมีความเชื่อแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกข้อนึงค่ะข้อสุดท้ายลึกลงไปอีกเลยก็คือความต้องการที่แท้จริงหรือว่าความกลัวในใจนั่นเองนะคะซึ่งแบบตามหลักจิตวิทยาเนี่ยบางทีบางคนเขาก็เรียกเรื่องเนี้ยว่าเป็นปมในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ inner child อะไรอย่างงี้นะคือถ้าสมมติว่าเราขุดลงไปได้ลึกถึงขนาดนั้นอะเราจะรู้จักตัวเองแบบเหมือนก้นบึ้งของหัวใจเลยอะว่าโอเค ลึกๆจริงๆแล้วอะเราต้องการอะไรซึ่งไม่ใช่แค่ความต้องการภายนอกค่ะมันเป็นความต้องการภายในเรื่องนามธรรมในใจของเรานะคะแล้วก็ความกลัวคือบางทีอะเรา ทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างอะเราไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นหรอกแต่ว่าเรากลัวว่าเราจะต้องไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วมันไปกระทบกับปมในใจวัยเด็กอะไรของเราอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งถามว่าเราเขียนไดอารี่จนขุดไปลึกถึงตรงนี้ได้อะเราจะเข้าใจตัวเองเชิงลึกมากๆมากๆเลยนะคะก็ถ้าสมมติว่าใครไปถึงก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้าใครยังไม่ถึงนะคะก็อยากจะให้ลองเขียนให้ละเอียดดูค่ะ ซึ่งหัวข้อต่างๆเนี่ยอ่ะก็คือจอยบอกไป6หัวข้อเนาะก็คือถ้าใครยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ้ยมันต้องเป็นยังไงคะเดี๋ยวจอยจะยกตัวอย่างแบบเป็นรูปธรรมให้ลองดูว่าจะเข้าใจไหมนะคะ <laughs> อ่ะตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกในการจดไดอารี่ก็คือสมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะคะก็คือสมมุติว่าเราอยู่ในวงสังคมวงเพื่อนก็ได้อ่ะแล้วเราอ่ะ ระแคะระคายว่าเราอ่ะไม่ได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างที่เพื่อนไม่ยอมบอกเราอะไรอย่างนี้ เงี้ยถ้าเป็นจอยอ่ะจอยก็จะรู้สึกกังวลใช่ไหมก็คือแบบอ่ะเราก็จดแค่เหตุการณ์ก่อนอย่าเพิ่งจดความรู้สึกนะคะเริ่มแรกข้อที่1คือการจดเหตุการณ์ใช่ไหมคะเหตุการณ์เนี่ยเวลาจดให้จดเป็นกลางนะคะเป็นแฟกต์เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงเท่านั้นอ่ะก็จดเลยว่า เราอะไม่ได้รับข้อมูล จากเพื่อนอย่างเต็มที่ทำให้เราอะ รู้สึกจุดๆๆยังไม่ต้องถึงความรู้สึกนะเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ข้อที่2ก็คือจดพฤติกรรมของเราคือ reaction ของตัวเราเองอะต่อเหตุการณ์นั้นๆนะคะก็คืออย่างณขณะนั้นนะคะตัวจอยเองอะตอนที่ไม่ได้รับข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆจากเพื่อนนะคะจอยก็เลยถามเพื่อนไปเลยถามว่าทำไมมันอย่างนี้แล้วมันจะต้องยังไงมันเป็นมายังไงแล้วอย่างงู้นได้ไหมทำไมไม่อย่างนี้โอ้ถามใหญ่เลยคืออันเนี้ยก็จดไปก่อนค่ะจดว่าโอเค reaction ของเราเป็นแบบนี้นะ ต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3คือการจดความคิดค่ะ คือข้อที่3เนี่ยมันมีทั้งความคิดความรู้สึกเนาะให้เราแยกกันเอาความคิดก่อนก็ได้ความคิดเนี่ยจอยก็จดลงไปว่าจอยมีความคิดแล่นเข้ามาในหัวว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนเขาไม่บอกเรานะ หรือว่าความอยากรู้สงสัยจังเลยแล้วก็มีความแบบคิดไปอย่างอื่นอีกฟุ้งซ่านเนาะก็คือเอ๊ะเขาปิดบังอะไรเราอยู่หรือเปล่านะเขามีดูมีลับลมคมในหรือที่เขาไม่อยากบอกเราเนี่ยเพราะว่าเขากลัวไม่สบายใจหรือเปล่าเขามีข้อมูลบางอย่างที่ถ้าบอกเราแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ค่อยดีเขาก็เลยไม่อยากบอกหรือเปล่าหรือว่าเขาก็มีความลับจริงๆที่ไม่อยากบอกเราหรือเขาไม่ชอบเรานะโอ้โหมันแบบ คือความคิดอะมันไปได้เยอะค่ะมันมาเรื่อยๆเลยถ้าจะคิดนะคะ นั่นแหละก็ประมาณนี้อ่ะต่อไปเราก็จดความรู้สึกอารมณ์ของเราด้วยนะคะ อย่างตอนนั้นอะจอยก็จดไปว่าจอยรู้สึกว้าวุ่นใจกังวลใจแล้วก็มีความรู้สึกระแวงด้วยระแวงว่าเพื่อนแบบ มีความลับบางอย่างที่ไม่อยากบอกแล้วก็รู้สึกไม่ไว้ใจอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปก็จดความคาดหวังค่ะความคาดหวังเนี่ยมันก็จะมีต่อตัวเองต่อคนอื่นต่อสภาพแวดล้อมใช่ไหมคะอย่างตอนนั้นอะจอยมีความคาดหวังของตัวเองก็คือ จอยอะไม่อยากจะไปถามเพื่อนเยอะทั้งที่ถามไปแล้วด้วยนะ <laughs> แต่ว่าก็พยายามบอกตัวเองคือ อีกจอยนึงอะมันก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยอย่าไปถามเพื่อนเยอะถามไปเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปกดดันเขาแต่อีกจอยนึงก็บอกว่าก็มันอยากรู้อะอะไรเงี้ยทำไมเขาไม่บอกเราหน้าอะไรเงี้ยอะมันก็มีความคาดหวังต่อตัวเองใช่ไหมคะว่า ฝั่งนึงก็อยากให้ถามฝั่งนึงก็ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนจะไม่สบายใจ แล้วก็ความคาดหวังต่อคนอื่นก็คือความคาดหวังต่อเพื่อนนะคะก็คือว่าเราอะคาดหวังว่าเขาอะจะต้องบอกข้อมูลเราครบๆบอกทุกอย่างให้กระจ่างอะไรเงี้ยบอกอย่างตรงไปตรงมาอะไรอย่างงี้อันนี้คือความคาดหวังต่อคนอื่นนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปนะคะก็คือการค้นหาความเชื่อตัวเองเนาะ จอยก็ไปดูว่าทำไมจอยถึงอยากรับรู้ข้อมูลนี้จังเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการไม่ได้รับข้อมูลอะรู้สึกไม่โอเครู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ย ก็ไปค้นพบว่าจอยอะ มีสมการในหัวว่าการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสอะคือความจริงใจ คือถ้าสมมติว่าใครก็ตามมาแบบ บอกนิดๆไม่บอกแล้วก็ดูลับๆล่อๆอะไรเงี้ยจอยจะไม่ชอบจอยจะรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่จริงใจ อันเนี้ยความเชื่อเนี่ยมันไม่มีว่าใครถูกหรือใครผิดนะคะมันขึ้นอยู่กับการเติบโตมาการเลี้ยงดูหรืออะไรก็ตามค่ะมันจะทำให้เรามีความเชื่อบางอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วความเชื่อของคนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนจอยก็ได้คือบางคนเขาก็อาจจะเชื่อว่า ถ้าข้อมูลมันเป็นพิษเป็นภัยต่อจิตใจของคนอื่นเขาก็จะไม่บอกถูกไหมเพราะว่าถ้าเขาให้ความสำคัญกับความเป็นมิตรความสัมพันธ์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับจอยจอยมีสมการความเชื่อว่าการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส มันจะรู้สึกจริงใจกว่า คือต่อให้ข้อมูลมันแบบ ต้องมาทำร้ายจิตใจ จอยก็ยังอยากที่จะรู้มากกว่า เพราะว่าการแบบ ปิดบังข้อมูลจอยจะรู้สึกว่ามันไม่จริงใจมันดูมีลับลมคมในนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราขุดเจอความเชื่อเราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจคนอื่นด้วยนะ คือพอเราแบบเรารู้แล้วว่าอ๋อสมการเราเป็นอย่างนี้ เราก็ลองคิดก็ได้ว่าเพื่อนของเราคนนั้นอะที่เขาไม่เปิดเผยข้อมูลมาเขาอาจจะมีความเชื่อ ที่ไม่เหมือนเราก็ได้ก็คือคนนั้นอะเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายอะไรเราต้องการแบบ ทำให้เรารู้สึกไม่ดีคือจริงๆเขาไม่ได้มี เจตนาร้ายอะไรแต่การกระทำของเขาอะเกิดจากความเชื่อของเขาที่เขารู้สึกว่าการที่มีข้อมูลที่จะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นอะ เขาจะไม่บอกดีกว่าเพราะว่าความจริงใจของเขาอะคือการรักษาความสัมพันธ์ เห็นไหมคะคือความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันพอลงขุดลงไปใต้ภูเขาน้ำแข็งลึกๆอะมันทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอะทุกคนอะก็มีเจตนาดีนะแต่ว่ามีวิธีคิดที่ต่างกันทำให้เกิดการแสดงออกที่ไม่เหมือนกัน อะไรอย่างนี้ค่ะ ทีนี้อ่ะกลับมาที่เรื่องจอยต่อนะอ่ะกลับมาการจดไดอารี่ของจอยก็คือต่อจากความเชื่อเนี่ยเราก็จะขุดลงไปอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะเหตุการณ์เนี้ยจอยมีความต้องการที่แท้จริงเรื่องอะไรหรือมีความกลัวเรื่องอะไร จอยก็ขุดไปได้ว่าจอยอ่ะต้องการความปลอดภัย กลัวการถูกหักหลังกลัวความไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้จอยอ่ะ มีความคิดความรู้สึก ว่าแบบระแวงว่าเอ้ยเพื่อนจะแบบ มีลับลมคมในไม่จริงใจกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไม่ปลอดภัยกับการอยู่ใน วงของเพื่อนกลุ่มนี้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้จอยเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถไปพัฒนาตัวเองได้ต่อไปเราอาจจะแบบ คิดว่ามันจะมีวิธีไหนอีกในการเลือกว่าถ้าสมมติอนาคตเกิดเรื่องประมาณนี้อีกนะอันนี้จอยชอบเขียนมากว่าถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ บทสุดท้ายอ่ะฉันจะเปลี่ยนยังไง คือการเขียนอันนี้จอยชอบตรงที่ว่าถึงแม้ว่า ไอสิ่งที่ผ่านไปแล้วในอดีตที่เรามาจดไดอารี่เนี่ยบางเรื่องอ่ะมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะเรื่องที่จะเกิดเหตุการณ์ประมาณเนี้ยคล้ายๆกันอ่ะในอนาคตอ่ะเราจะได้รู้วิธีการจัดการที่จะทำให้ใจเราสบายขึ้นแล้วก็มี skill มากขึ้นด้วยนะคะซึ่งอย่างอ่ะเรื่องเนี้ยจอยก็จดไปว่าถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกนะ จอยจะลองคุยกับเพื่อนดูว่าเนี่ยเราอะรู้สึกไม่สบายใจเลยที่เราไม่รับรู้ข้อมูลเราไม่แน่ใจว่าเธออะ ไม่อยากบอกเราเพราะว่าเธอกลัวเราไม่สบายใจหรือเปล่านี่คือมันต้องเป็นวิธีที่เราไม่ไปโทษเขาด้วยนะคะคือต้องเป็นหาวิธีที่เป็นกลางที่เราจะประสานไมตรีต่อกันและกันนะคะแล้วก็ได้ทั้งความต้องการของเราและได้ทั้งความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าต่างคนต่างอยากได้ความสบายใจเนาะก็อย่างที่บอกว่าความเชื่อของจอยก็คือความสบายใจคือจอยอยากได้รับข้อมูลส่วนความสบายใจของเพื่อนที่จอยแบบตี้ต่างคิดเอาเองว่าเพื่อนน่าจะอยากให้ ข้อมูลบางอย่างไม่ไปกระทบจิตใจคนอื่นอันนี้เราแบบเป็นสมมุติฐานเนาะมันก็คือเหมือนการทำวิทยาศาสตร์เนาะเราต้องมีการทดลองเนาะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเพื่อนอะมีความเชื่อยังไง เราก็ต้องแบบลองทดลองดูก่อนว่าเพื่อนเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนั้นที่เราคิดหรือเปล่าว่าเขาไม่อยากบอกเราเพราะว่าเขากลัวข้อมูลนั้นจะมาทำจิตร้ายจิตใจเราเราก็บอกไปเลยว่าเนี่ยเราอะอยากรู้เพราะว่าเรารู้สึก แบบไม่สบายใจเลยเธอบอกเราได้ไหมถ้ามันทำร้ายจิตใจเราก็ไม่เป็นไรนะเราแบบยืนยันที่จะยอมรับแล้วนี่เราต้องแบบ protect เขาด้วยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอะ แบบพูดไปอยากรู้อยากรู้อะเขาก็ยังกลัวอยู่ใช่ไหมเพราะเขามีความกังวล อันนี้ตามสมมติฐานนะคะว่าเขาอาจจะมีความกังวลก็ลองคุยดูค่ะ นั่นแหละก็เหตุการณ์ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้อะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะยังไม่ใช่สมมติฐานที่ถูกก็ได้เราก็ต้องค้นหากันต่อไปนะคะก็คือเราจะใช้เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในชีวิตอะในการมาตั้งสมมติฐานเพื่อหาคำตอบหา possibility ต่างๆนะคะเพราะว่าวิธีการแก้ไขของปัญหาในแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันก็คงมีหลายวิธีเราก็ต้องหาไปเรื่อยๆค่ะเหมือนโยนหินถามทางเนาะว่าเอ๊ะใช่ไหมอันนี้ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเหตุการณ์ต่อๆไปก็จะค่อยๆสอนเราเองค่ะเราก็จะเรียนรู้กับมันไปได้เองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างที่2ดูค่ะ ตัวอย่างที่2นะสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาก่อนอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์จริงของจอยเหมือนกันคือเหตุการณ์คือสมมุติว่า มันมี ร้านข้าวมาเปิดใหม่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไปลองกินข้าวร้านนี้จังคือเราเบื่อข้าวร้านเดิมมากเลยเรากินมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยมีร้านใหม่มาเปิดโอ้ยอยากลองอะไรอย่างงี้แล้วสถานการณ์ก็คือเพื่อนเดินมาบอกว่า เพื่อนไปลองมาแล้วมันไม่อร่อยอะจอย <laughs> แล้วก็จอยก็จดไปอันนี้คือเหตุการณ์เนาะมีข้าวร้านข้าวมาเปิดใหม่เราอยากไปกินแต่เพื่อนมาบอกว่าไม่อร่อยไม่ต้องไปลองหรอก พฤติกรรมของเราหรือการ reaction ของเรานะคะอันนี้ก็คือลองจดลงไปว่าเรา reaction ว่าไง เราก็คือ reaction บอกเพื่อนไปว่า ขอบคุณนะที่มาบอกแต่ว่าเราอ่ะยังอยากไปลองอยู่ดีเราอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ถึงเธอจะบอกว่าไม่อร่อยเราก็อยากรู้อยู่ดีอะไรอย่างนี้ อันนี้ ก็คือเป็น reaction ของเรานะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็ไปจดความคิดของเราค่ะ ความคิดของเราอันเนี้ยอาจจะเป็นความคิดที่เราบอกเพื่อนไปก็ได้หรืออาจจะเป็นความคิดที่เราคิดอยู่ในใจไม่ได้บอกเพื่อนก็ได้นะคะ ก็คือในหัวจอยเนี่ยจอยก็จะคิดว่าเอ๊ะมันไม่อร่อยจริงหรอ รสชาติมันเป็นยังไงนะ มันไม่อร่อยสำหรับเพื่อนคือไม่ถูกปากเพื่อนแต่อาจจะอร่อยสำหรับเราก็ได้ มันก็มี possibility อยู่ใช่ไหมคะหรือไม่ก็ถ้ามันไม่อร่อยจริงอ่ะเราก็อย่างน้อยเราก็ไปลองให้รู้ว่าโอเคมันไม่อร่อยจริงๆนะจะได้ไม่ต้องคาใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็จดอารมณ์ความรู้สึกค่ะอารมณ์ความรู้สึกของจอยอ่ะเวลาจอยเจออะไรสิ่งใหม่ๆจอยจะเป็นคนที่แบบตื่นเต้นอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยจอยก็จดไปว่าตื่นเต้นนะอยากลองอะไรอย่างงี้ แล้วก็ต่อไปจดความคาดหวังนะคะความคาดหวังของตัวจอยเองเนี่ยก็คือจอยคาดหวังว่าจอยจะได้รับรู้รสชาติบรรยากาศร้าน ความรู้สึกของพนักงานอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เรื่องพวกนี้นะคะส่วนความคาดหวังของคนอื่นของเพื่อนแล้วกันจอยก็คาดหวังว่าเพื่อนอ่ะจะเปิดใจรับความคิดเห็นต่างได้คือสมมุติว่าถ้าจอยไปกินแล้วจอยดันชอบอ่ะ แล้วถ้าสมมติจอยไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยร้านที่เธอบอกว่าไม่อร่อยอ่ะฉันชอบมากเลยว่ะ เพื่อนจะแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเราก็มีความคาดหวังตรงนั้นแล้วก็มีความคาดหวังต่อสภาพแวดล้อมด้วย ก็คือจอยอ่ะ พอเวลาไปลองร้านใหม่เนาะเราก็อยากให้มันดีคือพอแบบมันเป็นร้านใหม่อ่ะถ้ามันดีเราจะได้แบบโอเคมี choice เพิ่มไม่ต้องกินร้านเก่าไปตลอดแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็มีความคาดหวังว่า เฮ้ยมันอาจจะดีก็ได้อะไรอย่างงี้อยากให้มันดีว่างั้นเถอะแต่จริงๆแล้วมันจะดีหรือเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้เราก็ลงลึกไปอีกค่ะลงลึกไปที่ความเชื่อคือว่า จอยก็เห็นว่าความเชื่อของจอยคือจอยเชื่อว่าคนเราทุกคนอ่ะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ก็คือเพื่อนอาจจะไม่ชอบร้านนี้จอยอาจจะชอบร้านนี้ก็ได้แล้วก็จะมีอีกหลายๆร้านที่เพื่อนอาจจะชอบแต่จอยไม่ชอบก็ได้จอยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ แล้วเพื่อนมาบอกว่าร้านนี้ไม่อร่อยอ่ะ จอยก็ต้องควรไปลอง ให้รู้ว่าตัวเองไม่อร่อยจริงๆ ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่ทุกคนพูดที่เรายังไม่ได้ลองนะคะอันนี้คือความเชื่อของจอยอ่ะทีนี้พอขุดลงไป ที่ความต้องการที่แท้จริงหรือความกลัวนะคะก็คือจอยอ่ะ เอากลัวก่อนก็ได้จอยอ่ะเป็นคนขี้เบื่อกลัวความเบื่อ ก็คือพอมันต้องกินร้านเก่าแบบเดิมๆซ้ำๆย้ำๆมานานเป็นปีอย่างเงี้ยก็เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมคะก็กลัวอ่ะพอมีร้านใหม่ปุ๊บความต้องการที่แท้จริงก็คือจอยต้องการที่จะไปเสพประสบการณ์ใหม่ อาจจะไปเสพแบบว่าอาหารก็ได้ว่าอร่อยไหมหรือไปเสพบรรยากาศร้าน สมมติอาหารไม่อร่อยแต่ว่าบรรยากาศน่านั่งมากเลยโอเค ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ ร้านนี้เอาไว้แบบมานั่งจิบบรรยากาศนั่งกินเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ก็ได้สมมุติว่าอาหารไม่อร่อยนะ <laughs> หรือว่าถ้าสมมุติว่าพนักงานใจดีอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะอยากแวะไปทักทายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือว่ามิติของการเป็นร้านอาหารเนี่ยมันก็มีหลายหลายปัจจัยเนาะทั้งอาหารเครื่องดื่มบรรยากาศเพลงหรือพนักงานก็ตามนะคะจอยก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะมีสักอย่างหนึ่งที่เราชอบก็ได้นะอะไรอย่างนี้เราก็มีความคาดหวังนะตรงนี้นะก็จดไปค่ะ คือการจดพวกนี้มันจะทำให้เราอะเห็นตัวเองชัดขึ้นค่ะว่า เวลาเราจดหลายๆครั้งอะมันจะเห็นอะไรบางอย่างที่ซ้ำเดิมค่ะอย่างเช่นความเชื่อเนี่ย มันซ้ำเดิมเยอะหรือว่าความต้องการที่แท้จริงความกลัวเนี่ยก็จะค่อนข้างซ้ำเดิมค่ะคนเราเนี่ยจะมี ความกลัวความต้องการที่แท้จริงอยู่ไม่กี่อย่างหรือความเชื่อเนี่ยไอ้สมการเนี่ยมันจะซ้ำกับหลายๆเรื่องเลยนะ คือแบบสมมุติว่าอย่างจอยเชื่อว่า คนเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะต่อให้ไม่ใช่เรื่องร้านอาหารนะต่อให้เป็นเรื่องอื่นสมมติว่าเพื่อนจะซื้อรถเพื่อนอยากซื้อรถแบบนึงเราอยากซื้อรถแบบนึงเราก็จะไม่ไปนั่งเถียงกับเพื่อนว่าเฮ้ยแบบนี้แบบของเราที่เราคิดอะดีกว่านะอะไรไม่ใช่ค่ะจอยจะบอกว่าโอเคอ่ะเธอชอบแบบนั้นฉันชอบแบบนี้อ่ะไม่เหมือนกันอย่างนี้มันก็จะ เริ่มซ้ำๆเริ่มเห็นละอ๋อแพทเทิร์นความเชื่อของเรานะเป็นประมาณนี้ เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ อ่ะแล้วก็เราอ่ะ อาจจะ ตั้งคำถามกับตัวเองลึกลงไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะหลังจากที่จดไดอารี่ในแต่ละวันเสร็จแล้วนะคะว่า ทำไมเราถึงมี reaction แบบนั้นนะคะอย่างเช่นที่จอยไปถามเพื่อนว่า เนี่ยอย่างน้อยฉันอะขอไปลองหน่อยเหอะถึงเธอจะ บอกว่ามันไม่อร่อยก็ตามคือพอจอยขุดไปเรื่อยๆจอยก็จะรู้ว่าโอเคอย่างน้อยอะถ้าจอยได้ไปรู้อะถึงมันจะไม่อร่อยตามที่เพื่อนบอกเลยนะ จอยก็จะได้ ไม่คาใจ ว่าอ๋อโอเคร้านนี้มันไม่อร่อยจริงๆหรือแบบสมมติว่ามีเพื่อนมาจากที่อื่นใช่ไหมมาแถวบ้านจอยจอยจะได้บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่อร่อยจริงอันเนี้ยจอยไม่ได้แค่ฟังมานะจอยไปชิมมาแล้วนี่จอยรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าผ่านไปในแต่ละวันก็แบบ อร่อยจริงไม่ว่าเอ๊ะหรือไม่อร่อย ฟังมาเยอะอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเราจะเริ่มเห็นค่ะว่าเราอะให้คุณค่าหรือให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรใช่ไหม อย่างเรื่องเนี้ยจอยก็จะเห็นว่าโอเคจอยอะได้ ให้คุณค่ากับเรื่องการเรียนรู้ แล้วก็การเปิดรับสิ่งใหม่ๆคือจอยจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะจอยอะเห็นไหมตัวอย่างสองตัวอย่างที่จอยยกมา จะเห็นได้ชัดเลยว่าจอยอะอยากเรียนรู้อยากรู้อยากได้ข้อมูล ถึงแม้ว่าอย่างตัวอย่างแรกอะถึงแม้ว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้จอยจะสะเทือนใจอะจอยก็เลือกที่อยากจะได้รับข้อมูลมากกว่าที่จะปิดหูปิดตาแล้วสบายใจ เพราะลึกๆแล้วจอยรู้สึกว่าจอยไม่สบายใจ ค่ะ ถ้าใครมีเรื่องที่ คิดว่าจอยอ่ะจะไม่สบายใจอ่ะแต่ว่ามาบอกจอยอ่ะ จอยรู้สึกดีกว่านะคะ นี่แหละค่ะจอยก็รู้สึกว่าการได้รับรู้ข้อมูลเนี่ยเป็นอะไรที่จอยให้คุณค่าความสำคัญนะคะ แล้วก็อ่ะ ลึกลงไปอีกอ่ะก็คือบางทีจอยก็เขียนว่าเนี่ยอ่ะถ้าเป็นไปได้จอยอยากแก้ไขตัวเองยังไงใช่ไหมคะเหมือนตัวอย่างตะกี้นี้ก็คือถ้าเคสเนี้ย ถ้า จอยอยากแก้ไขตัวเองหรือพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ก็คือจอยจะตั้งใจประเมินให้ละเอียดกว่านี้ค่ะอ่ะสมมุติว่าอ่ะเพื่อนบอกว่าไม่อร่อยแล้วจอยก็เฮ้ย ฉันอยากลองยังไงก็อยากรู้แล้วก็ไปกินปรากฏว่า ไม่มีอะไรดีเลย อาหารก็ไม่อร่อยบรรยากาศก็ไม่ดีพนักงานก็ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ จอยก็จะมาจดอันนี้จอยจดจริงๆนะจอยก็จดว่าเฮ้ยคราวหน้าเราต้องประเมินให้ดีกว่านี้ว่า หรือไปถามเพื่อนให้ละเอียดกว่านี้ว่าเฮ้ยที่เธอบอกว่าไม่อร่อยอ่ะมันเป็นยังไงนะรสชาติมันแบบไหน สมมุติว่าเธอไม่ชอบกินเค็มแล้วมันเค็มหรอ หรือว่าในอาหารเนี่ยมันดูปรุงไม่สุกหรือมันเป็นยังไงที่มันไม่อร่อยสำหรับเธอเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะตัดสินอะไรบางอย่างจากคนอื่นได้เลยเราต้องลองทุกอย่างมันก็จะเสียเวลาเกินไปใช่ไหมคะเราก็ถามเพื่อนให้ละเอียดลงไปเลยว่าโอเคมันไม่อร่อยแบบไหนมันเป็นแบบเดียวกับที่เราให้คุณค่าไหมสมมุติว่าถ้าจอยชอบกินเปรี้ยวใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่า เนี่ยร้านเนี้ยมันเปรี้ยวเกินไปเขาไม่ชอบเลย อันนี้จอยอาจจะยังอยากไปลองนะคะแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าร้านเนี้ยปรุงอาหารไม่สุกเลยมีแมลงด้วยอะไรเงี้ยอันนี้จอยอาจจะไม่อยากลองละก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ไม่ต้องเสียเวลามากเกินไปเนาะอันนี้ก็คือวิธีการพัฒนาความอยากรู้ของลองของตัวเองนะคะ ก็คือยังอยู่ในพื้นฐานความเชื่อเดิมหรือความต้องการเดิมนะคะก็คือความอยากรู้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราพัฒนาขึ้นไปก็คือเราอะไม่ต้องไปเสียเวลาทดลองเองเพื่อให้ได้รับความรู้ชุดข้อมูลนั้นก็ได้แต่เป็นการถามเพื่อนเอาว่าอ๋อมันไม่ work ยังไงเราก็จะได้ชุดข้อมูลเนี้ยเหมือนเดิมแต่ได้รับจากเพื่อนแทน อันนี้ก็คือเป็นวิธีทางแก้ไขเป็นวิธีแนวทางของจอยนะคะก็ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะจอยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีความเชื่อความต้องการลึกๆในใจเนี่ยที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าพอจดไปนานๆค่ะจดไปเยอะๆเนี่ย ก็จะเห็นแนวทางของตัวเองว่าเราจะจดแบบไหนนะแล้วเราจะหาวิธีพัฒนาตัวเองยังไงค่ะจอยเชื่อว่าการจดพวกเนี้ยจะทำให้เราอะเริ่มสะท้อนเริ่มกลับมาเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นเหมือนกับเราอะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตประจำวันเราก็ไหลไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอะเริ่มจดอะค่ะมันเหมือนกับว่าถอดตัวเราอะเอาไปใส่ในไดอารี่เล่มนี้แล้วเราอะก็ยืนมองตัวเองอะมองไดอารี่เล่มเนี้ยเหมือนเราตัวเห็นตัวเราเองจากมุมที่กว้างมากขึ้นนะคะเราก็จะเห็นว่าอ๋อ ไอเนี่ยไอจอยคนเนี้ยมันพลาดตรงนี้นะเนี่ยถ้าสมมุติว่าฉันน่ะสามารถไกด์เขาได้นะฉันจะบอกเขาอย่างนี้เลยว่าไอ้จอยเมื่อวานจริงๆแล้วถ้าเธอพัฒนาตัวเองนะเธอจะเป็นจอยที่ดีกว่าแล้วลองเอาวิธีนี้ไปใช้ในอนาคตนะเจ้าจอยคนเนี้ยจะดีขึ้นแน่นอนอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีที่จอยเคยใช้มานะคะก็ลองเอามาแชร์ให้ทุกคนดูว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วทุกคนเอาลองไปปรับใช้ดูค่ะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวพัฒนาตัวเองแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jazzy ไว้ด้วยนะคะคลิปต่อไปจอยจะมาแชร์วิธีการเข้าใจตัวเองในรูปแบบอื่นๆอีกนะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย